ชัยชนะคือความจำเป็นครับ หัวหอกจากทีมโรงงานของดูคาติคนปัจจุบันนะครับ อย่างมาร์ค มาเกซที่เกือบจะเหมาชัยชนะตลอดฤดูกาล 2025 ออกมายืนยันครับว่าการคว้าชัยชนะในสุดสัปดาห์ที่สนามอารากอนนั้น มีความจำเป็นอย่างมากครับ ถ้าหากว่ามาร์คนั้นคิดที่จะเป็นแชมป์โลกครับ การกวาดชัยชนะในทุก session นั้น คือผลงานที่มาร์ค มาเกซสามารถทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ที่สนามอารากอน ซึ่งก็ถือว่าเป็น home race อีกหนึ่งสนามของมาร์ค มาเกซ โดยแชมป์โลกชาวสเปนนั้นก็ออกมายอมรับครับว่ามันคือความจำเป็นอย่างมากครับสำหรับการมีผลงานที่ดีที่สุดจากการแข่งขันที่สุดสัปดาห์ที่อารากอน เพราะมันเป็นอีกหนึ่งสนามครับที่จะเรียกความมั่นใจให้กับมาร์ค มาเกซหลังจากที่มาร์ค มาเกซนั้นพลาดชัยชนะในการยืนโพเดียมกับอันดับที่ 1 ไปถึง 2 สนามนะครับ นั่นก็คือสนามที่ฝรั่งเศสและสนามที่ประเทศอังกฤษครับ โดยมาร์กก็ยอมรับนะครับว่าสุดสัปดาห์ที่สนามอารากอนนั้นเป็นชัยชนะที่มาร์ค มาเกซเองนั้นปลื้มใจเป็นอย่างมากครับ เพราะมันเป็นอีกหนึ่งชัยชนะครับที่มาร์คสามารถรักษามาตรฐานเหมือนกับการแข่งขันที่บุรีรัมย์ประเทศไทยครับ และมันเป็นสนามแรกของฤดูกาล 2025 ที่มาร์ค มาเกซนั้นสามารถคว้าชัยชนะได้ในทุก session ครับของสุดสัปดาห์ และถ้าหากว่ามันเป็นไปได้นะครับ หากว่ามาร์ค มาเกซนั้นยังสามารถรักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดสนามที่เหลือนะครับในฤดูกาล 2025 มาร์ค มาเกซนั้นก็อยากที่จะทำมันให้ได้แบบนี้นะครับในทุกสนาม เพราะมันก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวของมาร์ค มาเกซเองด้วยนะครับว่าเป็นการรักษามาตรฐานได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็ตาม และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังได้ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่ามันเป็นชัยชนะที่สุดจะปลื้มใจครับสำหรับการแข่งขันที่สนามอารากอนมันเป็นความตั้งใจของผมครับหลังจากที่ผมอยากจะทำให้มันเกิดขึ้น และหลังจากที่ผมนั้นไม่สามารถยืนบนโพเดียมในอันดับที่ 1 ได้ถึง 2 สนาม นั่นก็คือที่เลอมองและที่ซิลเวอร์สโตนครับและที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษนั้นผมสูญเสียแนวทางในการทำงานไปนิดหน่อยทำให้ผลงานของผมนั้นมันออกมาไม่ค่อยดีทั้ง 2 สนามครับแต่ที่สนามอารากอนทุกอย่างกลับมาแล้วและมันเป็นการเรียกความมั่นใจของผมด้วยครับและกับสุดสัปดาห์ที่สนามอารากอนทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและความมั่นใจของผมนั้นมันก็กลับมาแล้วครับดังนั้นแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องรักษามาตรฐานให้ได้แบบนี้ตลอดกับสนามที่เหลือในฤดูกาล 2025 ครับและถ้าหากว่าผมยังรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปได้แน่นอนครับว่าแชมป์โลกก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวผมมากที่เหลือผมคงต้องรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้อุดมการณ์ของผมนั้นเป็นจริงอีกครั้งและแน่นอนครับว่าผมนั้นก็ยังอยากที่จะเป็นแชมป์โลกต่อไปในอนาคตและแน่นอนผมยังอยากที่จะทำให้มันเป็นเรื่องจริงฝากเป็นกำลังใจให้ผมและคอยตามเชียร์ผมต่อไปนะครับผมจะพยายามทำให้มันอย่างเต็มสุดความสามารถและทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปได้ครับเพราะทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับความพยายามและการรักษามาตรฐานและดังนั้นแล้วนะครับชัยชนะ มีความจำเป็นอย่างมากครับที่ผมนั้นจะใช้ทั้งหมดเพื่อที่จะไปลุ้นแชมป์โลกในปลายฤดูกาลครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ